ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูซัล แชแนลค่ะ ทุกคนคะ เคยโกรธไหมคะ เคยโมโหหรือเปล่า เคยมีใครด่าคุณหรือเปล่า เคยมีใครตำหนิคุณ หรือทำให้คุณไม่พอใจหรือไม่ เขาด่าทอคุณ เขาไม่ให้เกียรติคุณ เขาว่าคุณและครอบครัว เขาทำร้ายคุณ ถ้าคุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ คุณทำยังไงหรอคะ ทุกคนคะ มีหลายครั้งที่เราอยากจะกำจัดความโกรธของเราให้ออกไปให้หมด แต่มันทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ ทุกคนคะ มีหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าเราจะไม่โกรธและ เราจะไม่เกลียดละ แต่ว่าในก้นบึ้งของหัวใจเนี่ยมันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ ไม่ว่าเรื่องหนักหนาสาหัสใดๆก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ วันนี้ครูซันก็เลยจะพาทุกคนไปพบกับความสุขุมของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมค่ะ ความสุขุม เยือกเย็น ไม่ใส่ใจ ไม่เอาเรื่องของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครูซันคิดว่าเป็นสิ่งที่เราทั้งหมดสมควรที่จะเอามาเป็นแบบอย่างค่ะ ไม่ใช่เฉพาะคนฟังนะคะ แต่รวมไปถึงครูซันเองด้วยค่ะ เพราะเมื่อครูซันได้ยินเรื่องราวที่ท่านนบีอดทน หรือว่าเรื่องราวที่ท่านนบีสุขุมไม่โกรธไม่เอาเรื่องใครหลายๆคนเนี่ย ครูซันรู้สึกว่าความอดทนของครูซันเองเนี่ยไม่ได้สักขี้เล็บของท่านรอซูลเลยค่ะ ทุกคนคะ นบีอดทน นบีไม่โกรธ นบีไม่เอาเรื่อง ถึงขั้นไหนนั่นหรอคะ เราตามไปฟังกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกเลยค่ะ มีครั้งหนึ่งในสงครามฮูเนนค่ะทุกคน ท่านนบีกำลังแบ่งทรัพย์เชลยให้กับผู้คนค่ะ แต่ในทรัพย์เชลยครั้งนี้เนี่ย นบีให้เฉพาะคนที่เพิ่งเข้ารับอิสลามค่ะ คนที่เป็นมุสลิมเก่าแล้วนบีไม่ให้ค่ะ ทำไมนบีถึงทำแบบนี้นั่นหรอคะ ก็เพื่อสร้างความสนิทสนมให้กับคนที่เพิ่งเข้ารับอิสลามใหม่ค่ะ ให้ถึงขนาดที่ว่านบีเนี่ยให้อูฐ100ตัวให้กับอักรอบินฮาบิสรอฎิยัลลอฮุอันฮูนะคะ แล้วก็ให้กับฮุยัยนะเนี่ยเท่ากันเลยค่ะ ทีนี้ตอนที่แบ่งกันอยู่นี่แหละค่ะ มีชายคนหนึ่งค่ะพูดขึ้นมาว่านบีเนี่ยแบ่งไม่ยุติธรรม นี้ก็มีซอฮาบะห์ได้ยินใช่ไหมคะ เขาก็เลยบอกว่าฉันจะไปฟ้องนบีแน่ๆ ดังนั้นเขาก็เลยเดินไปฟ้องนบีค่ะว่าชายคนนี้บอกว่าท่านนบีแบ่งทรัพย์เชลยครั้งนี้ไม่ยุติธรรม ทุกคนรู้ไหมคะ นบีบอกว่า แล้วจะมีใครยุติธรรมอีกเล่า ถ้าอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ไม่ยุติธรรม ขออัลลอฮ์ทรงเมตตาแก่มูซา มูซาถูกกลั่นแกล้งมากกว่านี้ แต่เขาก็อดทน เป็นยังไงคะทุกคน เมื่อมีคนมาบอกท่านนบีว่าคนนั้นว่านบีอยู่แต่เมื่อนบีรู้ นบีก็ไม่เอาเรื่องเขาค่ะ มาดูเรื่องต่อไปไหมคะ ทุกคนเมื่อกี้นี้เนี่ยว่าลับหลังแล้วมีคนมาบอกท่านรอซูลใช่ไหมคะ แล้วถ้าว่าท่านรอซูลต่อหน้าล่ะคะ ท่านจะทำยังไง หรือถ้าทุกคนบอกว่าโอ้โหครูซันคะเรื่องแรกนี่จิบจิบมากเป็นเราเราก็อดทนได้ถ้าอย่างนั้นไปฟังเรื่องที่สองของท่านรอซูลกันไหมคะ คุณเคยโดนใครด่าทอซ้ำแล้วซ้ำเล่าไหมคะ เคยโดนใครดูถูกเหยียดหยามซ้ำแล้วซ้ำเล่าเคยโดนใครนินทาหักหลังแล้วก็ย่ำยีเกียรติของเราไหมคะแล้วถ้าเราเคยโดนแบบนั้นเราจะทำยังไงกับเขาหรอคะเราจะให้อภัยเขาหรือเรายังจะโกรธเขาอยู่แล้วถ้าเขาตายไปล่ะคะเราจะเลือกที่จะไปเยี่ยมมายัดของเขาหรือไม่ทุกคนคะครูซันคิดว่านบีเนี่ยโดนมากกว่าที่พวกเราโดนอดทนมากกว่าที่พวกเราอดทนซะอีกค่ะถ้าครูซันพูดถึงอับดุลลอฮ์บินอุบัยบินซาโลนแน่นอนว่าทุกคนจะต้องรู้ถึงการเป็นมุนาฟิกของเขาค่ะการเป็นพวกหน้าไหว้หลังหลอกเป็นพวกกลับกลอกทุกคนจะต้องรู้จักอับดุลลอฮ์บินอุบัยอย่างแน่นอนแต่ลูกชายของเขาค่ะเป็นมุสลิมอย่างแท้จริงความร้ายกาจของอับดุลลอฮ์บินอุบัยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะเยอะแยะจริงๆไม่ว่าจะเป็นการนำพวกมูนาฟิกที่ออกไปทำสงครามพร้อมกับท่านนบีพากลับมาระหว่างทางหรือแม้การส่งข่าวไปบอกพวกกาเฟรว่านบีเนี่ยออกทัพไปจะไปทางไหนจะไปเมืองไหนจะไปกั้นกองคาราวานใด อับดุลลอฮ์บินอุบัยก็ส่งข่าวตลอดเลยค่ะทำให้หลายๆครั้งนบีนำกองทัพออกไปก็ไม่เจอกองคาราวานของฝ่ายศัตรูแล้วยังไม่รวมเรื่องที่เป็นไส้ศึกต่างๆให้กับกาเฟรโอ้โหวีรกรรมของอับดุลลอฮ์บินอุบัยนี่เยอะจริงๆค่ะ แต่พอเขาเสียชีวิตไปนะคะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จัดการมายัดให้กับเขาค่ะ ท่านรอซูลน่ะถึงขนาดละหมาดมายัดให้กับอับดุลลอฮ์บินอุบัยบินซาโลนเลยนะคะ แล้วใครล่ะคะที่โกรธมากๆท่านอุมัรบินคอตตอบค่ะโกรธจริงโกรธจังโกรธกว่าท่านนบีอีก ท่านอุมัรถึงขนาดที่ไปกระซิบกับท่านรอซูลเลยค่ะบอกกับท่านรอซูลว่ายานาซะของอับดุลลอฮ์บินอุบัยเนี่ยเป็นศัตรูของอัลลอฮ์ท่านรอซูลจะละหมาดมายัดให้เขาหรอ ท่านอุมัรไม่ใช่กระซิบแค่นั้นนะคะทุกคนยังบอกถึงความไม่ดีของอับดุลลอฮ์บินอุบัยให้กับท่านรอซูลฟังแต่เมื่อท่านรอซูลฟังเสร็จค่ะท่านรอซูลก็เลยบอกว่าอุมัรถอยไปฉันเลือกและเลือกที่จะอิสติกฟาร์ให้กับอับดุลลอฮ์บินอุบัย ไม่ใช่แค่ท่านรอซูลละหมาดให้อย่างเดียวนะคะ ยังตามไปส่งยานาซะยังรอจนกระทั่งฝังเสร็จแล้วก็รออยู่ตรงนั้นครู่หนึ่งด้วยค่ะ แต่หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ อัลลอฮ์ก็ลงอายะมาค่ะในซูเราะห์เตาบะห์ลงมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะว่าอย่าละหมาดยานาซะให้แก่คนใดในหมู่พวกเขา หลังจากนั้นเป็นต้นมานบีก็ไม่เคยละหมาดยานาซะให้กับมุนาฟิกคนใดเลยค่ะ ทุกคนคะ เห็นถึงความมีน้ำใจแล้วก็ความสุขุมของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไหมคะ ซึ่งนี่แหละค่ะที่ครูซันรู้สึกว่าเราทุกคนควรที่จะเอาเป็นแบบอย่าง ถึงแม้มันจะยากก็ตามค่ะ แต่ถ้าเรามองดูว่าเราเองเนี่ยโดนน้อยกว่าที่ท่านรอซูลโดนมาก เราก็จะรู้สึกว่าอินชาอัลลอฮ์ค่ะ สิ่งที่ท่านรอซูลทำเนี่ยเราก็น่าจะทำได้ สิ่งที่ท่านรอซูลสามารถอภัยให้กับบรรดาศัตรูของท่านเหล่านั้นเนี่ย เราก็คิดว่าอินชาอัลลอฮ์เราจะต้อง ให้อภัยกับศัตรูของเราให้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ยังค่ะทุกคน ยังไม่หมด แล้วถ้าสมมติว่ามีคนมาทำของใส่เราล่ะคะ ทำมนต์ดำ ทำคุณไสย โอ้โห ต้องโกรธมากๆแน่เลยใช่ไหมล่ะคะ ไม่ว่าจะทำกับเราหรือทำกับครอบครัวของเรา เราต้องโกรธและเราก็ต้องเกลียดคนคนนั้นอย่างแน่นอน แล้วท่านรอซูลจะทำยังไงหรอคะ ถ้ามีคนมาทำไสยศาสตร์ใส่ท่านรอซูล ตามครูซันไปฟังเรื่องเต็มกันเลยค่ะ ทุกคนคะ มียิวคนหนึ่งค่ะ หรือว่ายาฮูดีคนหนึ่ง ทำไสยศาสตร์ใส่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมค่ะ โดยทำให้ท่านเนี่ยป่วยเป็นระยะเวลาหนึ่ง จิบรีนอะลัยฮิสสลามจึงมาหาท่านรอซูลค่ะทุกคน แล้วก็มาบอกกับท่านรอซูลว่าชายยาฮูดีคนหนึ่งเนี่ยทำไสยศาสตร์ใส่ท่านรอซูล มันผูกปมใส่ท่านหลายปม แล้วโยนลงบ่อน้ำค่ะ ขอให้ท่านเนี่ยส่งคนไปนำไสยศาสตร์อันนั้นออกมา อันนี้เป็นสิ่งที่จิบรีนมาแจ้งให้ท่านรอซูลทราบ เมื่อท่านรอซูลทราบแล้วค่ะ ท่านก็เลยส่งท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุไปค่ะ ท่านอาลีนำของออกมาจากบ่อ แล้วก็นำมามอบให้กับท่านรอซูลค่ะ ท่านรอซูลจึงแก้ปมเชือกเหล่านั้นที่ถูกมัดกันไว้เป็นปมเป็นปมมาค่ะ ท่านรอซูลก็เลยแก้ออกทำให้ท่านกลับมามีสุขภาพดีเหมือนเดิมค่ะ แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่า ท่านรอซูลรู้ด้วยนะคะว่าใครเป็นคนทำไสยศาสตร์นี้ใส่ท่าน แต่ท่านก็ไม่ได้สนใจเขา ไม่ได้เอาเรื่องเขาเลยค่ะ แล้วเมื่อท่านหายแล้วท่านก็ไม่ได้พูดถึงยาฮูดีคนนี้ด้วยนะคะ แล้วท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยังบอกด้วยนะคะว่า อัลลอฮ์ทรงเยียวยาฉันให้หายจากไสยศาสตร์แล้ว ฉันไม่อยากกระพือความชั่วเพื่อต่อต้านใครเพียงคนเดียว แล้วถ้าบางคนบอกว่าครูซันคะก็แค่ทำของใส่เองค่ะแล้วถ้ามีคนตั้งใจจะฆ่าเราล่ะคะเราจะทำยังไงทุกคนคะ อย่าลืมนะคะว่ามีหญิงยะฮูดีคนหนึ่งเคยวางยาพิษกับท่านรอซูลค่ะในแพะย่างดังนั้นเมื่อท่านรอซูลรู้ตัวแล้วท่านรอซูลก็รู้ว่านางเป็นคนทำก็เลยถามสาเหตุนางจึงบอกว่านางต้องการจะรู้ว่าท่านเนี่ยเป็นรอซูลจริงหรือไม่ถ้าท่านเป็นรอซูลจริงยาพิษนี้จะไม่ทำอันตรายต่อท่านแต่ถ้าหากว่าท่านอ้างตัวขึ้นมาเองก็คือไม่ใช่รอซูลจริงๆท่านก็จะได้ตายไปทุกคนคะท่านรอซูลให้อภัยนางค่ะในขณะเดียวกันซอฮาบะห์ที่กินเนื้อแพะอันนั้นพร้อมกับท่านรอซูลเนี่ย ก็เสียชีวิตค่ะในขณะที่อัลลอฮ์รักษาท่านรอซูลค่ะโดยท่านรอซูลก็ไม่ได้เสียชีวิตในการกินขาแพะครั้งนั้นหลังจากนั้นนบีก็มากรอกเลือดค่ะโดยการกรอกเลือดบริเวณต้นคอแล้วก็สองหัวไหล่ของท่านโดยที่ไม่ได้เอาผิดกับหญิงยะฮูดีคนนั้นเลยค่ะเราจะเห็นเรื่องราวต่างๆมากมายที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำไว้เป็นแบบอย่างให้กับเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกำจัดความโกรธออกไปหรือการให้อภัยนั่นเองซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมีเยอะมากจนไม่สามารถที่จะนำมาบอกหรือว่านำมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังได้หมดได้หรือแม้กระทั่งวันฟัตตะห์วันที่พิชิตมักกะเองเนี่ยซอฮาบะห์หลายๆคนบอกว่าคนที่อยู่ในแบล็คลิสต์ของท่านรอซูลนี่โดนกันหมดแน่ๆแต่เมื่อถึงเวลาเอาเข้าจริงๆท่านรอซูลก็อภัยให้เขาหมดเลยค่ะคนที่เคยเป็นศัตรูกับท่านทำร้ายท่านคนที่เคยทำร้ายลุงของท่านทำร้ายซอฮาบะห์ที่อยู่ในสงครามต่างๆก่อนหน้านี้ท่านรอซูลก็อภัยให้หมดเลยค่ะ ดังนั้นครูซันจึงคิดว่าซีฟัตของการให้อภัยแล้วก็สุขุมเยือกเย็นซึ่งเป็นซีฟัตของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยสมควรอย่างยิ่งค่ะที่เราทุกคนเนี่ยจะต้องเอามาเป็นแบบอย่างอย่างที่ครูซันบอกไปตอนต้นคลิปเลยค่ะไม่ใช่เฉพาะคนที่ฟังอยู่แต่มันหมายถึงตัวของครูซันเองด้วยและไม่ว่าวันนี้คุณกำลังเป็นคนที่โดนใครซอเลมคุณอยู่ก็ตามโดนใครทำร้ายอยู่ก็ตามไม่ว่าจะเป็นด้วยกับทางกายทางวาจาทางจิตใจครูซันขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้พวกคุณผ่านพ้นกับบททดสอบนี้ไปได้อย่างง่ายดายนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนอดทนค่ะและหวังว่าการอดทนนี้จะเป็นความดีให้กับทุกๆคนทั้งโลกนี้แล้วก็โลกหน้านะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ EP ต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูซันด้วยนะคะ